ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมสิมีการทดลองมาสู่พี่น้องเบิ่งนะครับ <coughs> ซึ่งมื้อนี้นะครับ ผมได้ลับมีดเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็เข้าอยู่ระดับหนึ่งอยู่ครับ เบิ่งครับ แต่ว่าผมได้ยินเพิ่นเว้ามานะครับ ว่าเอาไขปลาวาฬมาลงอีก มันสิเข้ากว่านี้อีกนะครับ นี่ครับ มันก็ยังเข้าแน่ แล้วก็มีการสะดุดแน่อยู่นะครับ เดี๋ยวสิลองเอาไขปลาวาฬมาลงเบิ่งนะครับ แล้วมันสิมาพิสูจน์กันว่ามันสิเข้าได้ส่ำใดนะครับ นี่นะครับ เอาสิ นี่มีดที่ผมลับมาแล้วนะครับ ผมบ่ได้เฮ็ดวิธีลับให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ก็เข้าอยู่ระดับหนึ่งนะครับ นะครับ ซึ่งการลงไขปลาวาฬนะครับ เพิ่นว่ามันสิเฮ็ดให้มีดคมขึ้นนะครับ ผมเห็นเพิ่นมาในยูทูบบ้าง แล้วก็ อุ้ย นะครับ ถืกหยังน้อ เดี๋ยวมาลองกันเบิ่งนะครับ นี่ครับ มีดที่ผมลับมานะครับ เข้าอยู่เด้นะครับ ฉีกกระดาษน้อยๆก็เข้านะครับ ซึ่งก็มีสะดุดเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับ นะครับ นี่ผ้าที่ผมเตรียมมานะครับ นี่ครับ ลักษณะเป็นผ้าทหารนะครับ นี่ครับ ไขปลาวาฬ เดี๋ยวลงนะครับ ที่ลงนะครับ วิธีลงก็เช็ดไปนะครับ เช็ดไปนำผ้านะครับ เช็ด เอา ส่ำนี้พอก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็ดกันลองเบิ่งนะครับ วิธีเช็ดนะครับ วิธีการมันถูกต้องบ่น้อนะครับ คันบ่ถูกต้องก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เด้อครับเด้อ นี่ครับ ผลพิสูจน์ที่เห็นชัดๆเจนนะครับ ผลพิสูจน์เห็นชัดเจนนะครับ มีดสิเหลี่ยมขึ้นนะครับ มีดสิมันวาวขึ้นนะครับ นี่ครับ มีความมันวาวเกิดขึ้นนะครับ นั่นครับ แรกๆบ่มันวาวจั่งซี้นะครับ เดี๋ยวมาทดลองเบิ่งนะครับ ก็มาพิสูจน์เบิ่งอีกนะครับ โอ้ บางหันเพิ่นมาขายหน่อไม้นะครับ สะดุดเลยนะครับ เดี๋ยวพิสูจน์เบิ่งอีกนะครับ เป็นจั่งใดน้อยเนาะ จะมีสะดุดคือเก่าครับ พอดี พอดีครับ กระดาษมันอ่อนครับ โอ้ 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 สะดุดนิดหน่อยครับ อ้าว คืออยู่นะครับ พี่น้องก็ทดลองเบิ่งเด้อนะครับ นี่คือผลพิสูจน์นะครับ มันก็ไคกว่าเก่าแน่นะครับ บ่สะดุดนะครับ พู้นนะครับ ดีกว่าเก่า คมขึ้นกว่าเก่าหน่อยหนึ่งอยู่นะครับ ดี ดีครับ ดี ลองเอาไปใช้เบิ่งนะครับ เพราะว่านี่คือผมก็กำลังใช้ครั้งแรก ก็มาพิสูจน์ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ จั่งใดก็เป็นผลจั่งใดก็คอมเมนต์มาทางด้านล่างคลิปนี้เด้อครับผม ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ